ครับมาครับวันนี้เอารอกรุ่นใหม่ๆครับผมสวยๆครับของ weebass นะครับ ตัวนี้ เป็น weebass wee Pro นะครับ wee Pro เบอร์ สี่พัน นะครับผมมีตัว มาเบอร์ สามพัน กับเบอร์ สี่พัน นะครับผมเอาเบอร์ สี่พัน มาให้ดูนะครับวันนี้นี่ นี่ spool เป็นอลูมิเนียมฉลุสวยมากนะครับนี่ ดังแบบ นี่ครับ รอบที่ ห้าจุดสอง ต่อหนึ่งนะครับตัวนี้บอกมา เป็นลูกปืนนะครับเป็นลูกปืน สี่บวกหนึ่งกันน้ำเค็มด้วยนะครับลูกปืนสี่ลูกบวกหนึ่งแบริ่งนะครับหนึ่งแบริ่ง บวกหนึ่ง หนึ่งคืออะไรบวกหนึ่งคือลูกปืนกันกลับครับเป็นนี่เป็น one way นะครับลูกปืนกันกลับ นี่เป็นรอกคุณภาพเลยนะครับลูกปืนกันกลับเป็น one way นี่ นี่ครับ เป็นรอกใหม่นะครับรอกใหม่แต่ราคาผมเอามาปล่อยในราคาที่เบามากนะครับ ตัวนี้นะสืบราคาได้ในแอปแอปตัวของแอปส้มแอปสีฟ้าทั้งหลายนะครับนะลองไปสืบดูนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน ต้นๆนะครับ แต่ผมเอามาปล่อยในวันนี้ราคาถูกมากครับราคาแค่ หกร้อยกว่าบาท อ่ามีค่าจัดส่งครับ นี่หมุนลื่นๆเลยตัวนี้การกลับ ก็ไม่ต้องรีวิวความนุ่มลื่นอะไรครับมันเป็นรอกใหม่แล้วให้ดูส่วนทรงของอ่านี่แขนเป็นแขนออกสไตล์ robot นะครับแขนเป็นยาง knob knob ยางเป็น knob ยาง อี วี เอ นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า knob ยางตัวเนี้ย สามารถที่จะเปลี่ยนเปลี่ยน knob ได้หรือเปล่านะเพราะมันมันมีมันมีรูน็อตมาให้เปิดเปิดดูเลยดีกว่าอ่าเปิดได้นี่ อ๋อน็อต ไม่มีไม่มีน็อตนะครับเปลี่ยนไม่ได้นะครับเป็นน็อตปกติอ่า อ่าเปิดให้ดูกันเลย ตัวนี้มันได้ความสวยนะครับและสีสีสีขาวของเขานี่ มันจะออกเหลือบเป็นเหลือบมุกนะครับไม่ใช่สาวขาวแบบขาวจั๊วะเลยนะครับเป็นขาวอมครีมนะครับ วางวางไว้มันก็จะเป็นเกล็ดมุกสลับไปถ้าออกแดดนี่ก็จะสวยเลยนะครับ ฝาเบรก ฝาเบรกชุบเออ ชุบมาอย่างสวยเลยนะครับนี่ฝาเบรก สวยครับ ออกแบบมารอกรุ่นใหม่ๆ ออกแบบมาสวย นี่ครับ ห้องเบรกใหญ่ๆเลยนะครับ ห้องเบรก เป็น spool ไดดำมาด้วย นี่ คลิกเสียงแบบนี้ดังสนั่นหวั่นไหวและเปลี่ยนง่ายเลยครับ ทำคลิกเสียงเปลี่ยนง่ายๆ เพราะเป็นน็อตยึดนะครับ หักก็ไม่เป็นไร เอากิ๊บมาทำก็ได้ เพราะมันมันเป็นน็อตยึดมันทำง่าย อ่า ไม่ต้องกลัวครับ อะไรมันก็มีอยู่แล้วล่ะของ weebass เนี่ย อ่า แกนครับ แกนก็ สมกับตัวครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ แกน อ่า รอกเป็นวัสดุ เขาบอกเป็นวัสดุ เอ บี เอส นะครับ ลูกปืนกันน้ำเค็ม นี่เสียงแบบ คลิกเสียงแบบนี้มันจะให้เสียงที่มันแบบว่ามันมันดีดแล้วมันกังวานนะครับ แบบ หวานเจี๊ยบเลย ก็นะนะสนใจก็ลองดูครับกับในราคาที่ เกินครึ่งพันไปแค่ร้อยกว่าบาท เอาไว้เล่นสนุกสนุกและเป็นรอกคุณภาพด้วยนะครับ สืบราคาดูได้ครับ Lazada ขายอยู่ พูดไม่ได้ เออ เว็บ เออ เออ ตัวในเขาเรียกอะไรอ่ะ ใน เว็บ เว็บ อ่า เออนั่นแหละ เรียกไม่ถูก ครับ ขายอยู่ ราคาในราคา เก้าร้อย ถึงพันต้นๆนะครับ แต่ผมเอามาก็ต้องราคามันต้องถูกลงครับ เป็นรอกใหม่นะครับ รอกใหม่แล้วตัวนี้ ตัวนี้ weebass เนี่ยเขามีนี่ครับ มีรับประกันซ่อมฟรีอะไรฟรีครับ นี่เงื่อนไขเป็น ตามที่บริษัทกำหนดครับ weebass ลองดูครับกับรอกเบอร์ สี่พัน ใช้ตกสวายก็ได้นะนี่ ครับ ไม่แพงและสวยด้วย อ่า จัดไปครับ